สามสิ่งที่ควรหวงแหน ชื่อเสียงยศศักดิ์ บ้านเมืองของตน มิตรสหาย ความดีมีชื่อทั้งยศถาศักดิ์เฮย ประเทศเกิดกรูพงศาอยู่ยั้ง ความรักร่วมอัธยาศัยสุขทุกข์แฮ สามสิ่งควรสงวนตั้งต่อสู้ผู้เบียน
กรุณาโนรชาติผู้ผองภัยวิบัติเฮย ช่วยรอดปลอดความกษัยสว่างร้อน ผลจักเพิ่มพูนในอนาคตกาลแฮ ชนจักชูชื่อช้อนปางเบื้องปัจจุบัน
ชายผู้หนึ่งมีบุตรหลายคน บุตรนั้นวิวาทกันและมี
คืน
มิใคร่ขาด บิดาแก้ไขวิวาทโดยคำตักเตือนสั่ง
จำ
สอนสักเท่าใด บุตรก็มิฟัง อยู่มาวันหนึ่ง บิดาจึงสั่งบุตรทั้งหลายให้ไปหาไม้เรียว
นั้นต่อมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันไม่เคยเจอ
มัดมาให้กำหนึ่ง ครั้นได้มาแล้วจึงเรียกบุตรทั้งปวงมาทีละคน ให้หัก กำไม้เรียวนั้นให้เป็นท่อนเล็กๆบุตรทั้ง
เด็กคนนั้นต่อมากลายเป็นเธอน้องคนนั้น
ปวง
ไม่เคยเจอ
ต่างคนต่างหักจนหมด
ที่จะ
กำลังก็ไม่สามารถที่จะให้ หักออกได้ บิดาจึงแก้กำ ออกเสียแล้วเอาไม้เรียวนั้น ทีละอันส่งให้บุตรทั้งปวง
ใน ฝน ที่คอยมาโกงใจ
หัก ก็หักได้โดยง่าย
ในไม่ช้าก็คงหายไป
บิดา จึงว่ากับบุตรทั้งหลายว่า ลูกเอ๋ย ถ้าเจ้าเป็นใจเดียวกันเข้ากัน อุดหนุน กันแลกัน
เชื้อวงศ์วายรักร้อย ริษยากันเฮย ปรปักษ์เบียนบีฑาง่ายแท้ ร่วมสู้ร่วมรักษา จิตร่วมรวมแฮ หมื่นอมิตรบ่มิแพ้ เพราะพร้อมเพรียงผจญ